อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกวันนะคะ ที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้เรื่องของเสียงพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวแล้วนะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง พยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกัน ที่ออกเสียงเหมือนกันนี้มีอะไรบ้าง มีดังนี้นะคะ เสียงขอ ก็มีขอไข่กับขอขวด ต่อไปเสียงคอ ก็จะมี คอควายคอคนคอระฆัง ต่อไปเสียงชอก็มีชอช้างกับชอเชอ ต่อไปเสียงต่อไปนะคะ เสียงยอ มียอหญิงกับยอยักษ์ ต่อไป เสียงดอ มีดอชฎากับดอเด็ก ต่อไปค่ะ เสียงตอ มีตอปะตักกับตอเต่านะคะ เสียงถอเลยนะคะ ก็มีถอฐานกับถอถุงนะคะ เอาต่อไป เสียงทอ มีทอมนโท ทอผู้เฒ่า ทอธงและทอทหารเสียงทอนี้จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะเอาต่อไปเสียงนอ เสียงนอก็มีนอเนนนอหนู เอาต่อไป เสียงต่อไปก็คือเสียงพอ เสียงพอก็มีพอพานพอสำเภา ต่อไป เสียงสอ เสียงสอมีสามตัวนะคะก็มีสอศาลาสอฤาษีสอเสือ ต่อไปเสียงสุดท้ายคู่สุดท้ายนะคะก็มี เสียงลอ ก็มีลอลิงกับลอจุฬานะคะพยัญชนะที่เหลือที่ครูไม่ได้อ่านถึงนะคะก็เป็นพยัญชนะที่มีตัวเดียวมีเสียงเดียว ที่ไม่มีคู่นะคะ เอาเป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ยากไหมคะ ครูจะให้นักเรียน ฝึกอ่าน เสียงพยัญชนะ ให้บ่อยๆนักเรียนจะได้ จำแม่นแล้วก็อ่านได้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้ ครูจะให้นักเรียน เขียน พยัญชนะที่ออกเสียงที่มีเสียงเหมือนกันเนี้ยลงในสมุดนะคะ แล้วนักเรียนก็ฝึกอ่านเสียงที่นักเรียนเขียนเมื่อกี้นะคะ เข้าใจนะคะ นักเรียนของเราทุกคนเก่งๆกันทั้งนั้น เรื่องของเสียงพยัญชนะที่เหมือนกันที่เรียนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย